ใช้แค่นี้ผิวหน้าตึงกระชับลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยค่ะ คนที่มีผิวหน้าหย่อนคล้อย เริ่มมีริ้วรอยมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะใช้เป็นข้าวโอ๊ต เพราะว่าข้าวโอ๊ตมีคุณสมบัติในการขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกเร็ว แล้วก็ต้านการอักเสบลดการระคายเคือง ตัวนี้คือกาแฟนะคะ ให้ใช้เป็นกาแฟเพียวนะคะ ไม่เอาแบบ three in one นะคะ เพราะว่ากาแฟจะช่วยฟื้นฟูผิว แล้วก็ทำให้ผิวอะเร่งการผลิตคอลลาเจน ผิวสะอาดล้ำลึกถึงข้างใน นี่คือไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวจะช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกอุดตัน แล้วก็สารเคมีที่ตกค้างอยู่ในผิวอะให้ค่อยๆหลุดออกมา เพราะฉะนั้นเมื่อผิวเราสะอาดแล้วก็แข็งแรงเนี่ย สูตรนี้หลังจากที่มาร์กเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวตึงกระชับ แล้วก็เต่งตึง ทำประจำนะคะ จะรู้สึกเลยว่า ผิวเต่งตึงแล้วก็อ่อนเยาว์ ฟื้นฟูริ้วรอย จะค่อยๆรู้สึกตื้นขึ้น ให้เราเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะสูตรนี้จะช่วยกระชับลดริ้วรอยบนใบหน้านะคะ คนที่เริ่มมีเนี่ยปัญหาตรงหน้าผาก ข้างแก้ม หรือว่าร่องจมูก ข้างบริเวณตาเนี่ย หลังจากที่เราล้างหน้าแล้ว แนะนำให้พอกในตอนเย็นนะคะ ก็ทามาสก์ตัวนี้ให้ทั่ว แล้วก็ค่อยๆขัดวนนวด ถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไป ให้ชุบน้ำ เอามือแตะน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆวนนวดสูตรนี้ยังเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ใช้ได้ดีนะคะสำหรับคนที่มีริ้วรอย แล้วก็คนที่มีผิวซีด บางคนจะขาวแต่ว่าผิวซีดเซียว สูตรนี้จะช่วยทำให้หน้ามีเลือดฝาด แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิว ใช้ได้ดีสำหรับคนที่ผิวบอบบางนะคะ เพราะว่าเขาทดลองแล้วว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยช่วยรักษาโรคสะเก็ดเงิน แล้วก็มีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ของทางฝรั่งเขาก็พบว่าช่วยลดปัญหาผิวหนังที่เป็นภูมิแพ้ จะช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้นและดีขึ้น ไม่ทำให้แพ้นะคะ มันจะช่วยให้หน้าตึงกระชับ แล้วก็ขาวกระจ่างใสเหมือนทำความสะอาดตามธรรมชาติให้ถึงรูขุมขน มันทำประจำนะคะ อาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ค่ะ ถ้าชอบการดูแลรักษาผิวด้วยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยค่ะ ถ้ามีปัญหาหรือต้องการปรึกษาทักถามได้นะคะ ขอบคุณ